ติดกับ BTS คูคตจะมีบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีอยู่ร้านหนึ่งที่คุ้มจัดๆ ใครที่เป็นสายเนื้อนะ มาที่นี่เขารับจบให้เลย เป็นร้านที่ของโคตรเยอะที่สำคัญคือวัตถุดิบนี้อย่างดี ผมกล้าการันตีให้เลยจากใจคนที่กินร้านบุฟเฟ่เกาหลีอย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้ง ร้านนี้มีชื่อว่าโกกิเนมเซนะครับ ตัวร้านเขาจะอยู่โครงการคูคตครอสซิ่งติดกับ BTS คูคตเลย ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงยาวถึง 4 ทุ่ม ที่ร้านเขาจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ราคา ส่วนเครื่องดื่มมีเก๊กฮวยกับน้ำเปล่าให้บริการฟรี หรือใครเอาเป็นน้ำอัดลมก็เพิ่ม 39 บาท มาทุกคนเริ่มกันเลยมาดูที่ลายอาหารของเขากันบ้าง ตัวแรกจะเป็นบาร์ผักและเครื่องเคียงนะครับ ทุกอย่างคือสดสะอาดรับประกันคุณภาพแน่นอน ของกินเล่นก็คือมีให้เลือกหลากหลายนะครับ มีทั้งแบบคีบเองแล้วก็แบบสั่ง อันดับแรกขอเปิดด้วยซุปกิมจิร้อนๆก่อนเพื่อเป็นการเปิดต่อมรับรส จากนั้นไปลุยกันที่เมนูปิ้งย่างขอเปิดด้วยหมูก่อนเลย มีทั้งหมูสามชั้น หมูสันคอ หมูสไลด์ คือแต่ละอย่างโคตรดี แต่ทีเด็ดที่พลาดไม่ได้ก็คือคอหมูย่างนะครับ ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเจอเหมือนกันครับ มีคอหมูย่างในร้านบุฟเฟ่ต์แบบนี้นำมากินคู่กับผักและเครื่องเคียง โอ้โห ทุกคนของเขาโคตรดีเลยรสชาติโคตรอร่อยกินได้เพลินๆ หรือใครอยากกินรสชาติจัดจ้านขึ้นมาหน่อยหมูหมักซอสที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะครับ ไปต่อที่เมนูไฮไลท์ของเราก็คือเนื้อวัวมีให้เลือกหลากหลายจริง แล้วดูหน้าตาแต่ละตัวโอ้โห บอกเลยว่าถูกใจสายเนื้อแบบผมมากๆ ย่างมากับเตาถ่านหอมๆ กินคู่กับใบงาอย่างฟิน นอกจากนั้นเมนูซีฟู้ดของที่นี่ก็ไม่แพ้ใครแน่นอนครับ กุ้งตัวโตๆหมึกสายมาให้มาแบบนี้เลย ของเขานี่อย่างสดผมโดนไปหลายถาดมาก ส่วนของกินเล่นก็คือมีเยอะละลานตา แต่ที่ชอบสุดคือบีบิมบับตัวนี้เลย อารมณ์เหมือนกินที่ร้านเกาหลีแบบจริงจังเลย ถือว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ที่ครบและทำถึงมากๆ ถ้ามีโอกาสนี้ต้องกลับมาซ้ำอย่างแน่นอน ใครเห็นแล้วหิวบ้างตามมาด่วนเลย